สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เอาแล้วอดีตศัลยแพทย์ โชว์หลักฐานสำคัญเจอพิรุธในคดีแตงโมล่าสุด ปริศนาการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ผ่านมา ยังคงเป็นคดีที่สังคมทั้งประเทศให้ความสนใจ แต่ถ้าว่าผลสรุปของคดีนี้จะจบลงอย่างไรนั้น ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไป ซึ่งล่าสุดนั้นเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมา พันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์หรืออดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ที่ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ออกมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมแบบรัวๆ โดยไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆนั้น ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวงัดหลักฐานสำคัญออกมาโพสต์โชว์ใบมรณบัตรของแตงโมที่มีการแจ้งไม่ตรงกับเหตุการณ์จริงผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยได้ระบุข้อความว่าใบมรณบัตรน้องแตงโมเลขที่ สิบเอ็ด ขีด หนึ่งสองเก้า เก้าศูนย์สอง ศูนย์แปด สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครนนทบุรีระบุตาย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใช้เอกสารประกอบก็คือหนังสือรับรองการตายใบแจ้งตายเลขที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดหกแปด ทับ สองห้าหกห้า ใบแจ้งตายเลขที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หกแปด ทับ สองห้าหกห้า พิมพ์วันที่ หนึ่ง มีนาคม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที ระบุวันที่พบศพ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เรื่องพบศพจริงคือวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ วันที่ตรวจสอบศพ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ อย่าเชื่อผมมากนะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์ราชการเปิด ตรวจสอบเอกสารก่อนว่าจริงอย่างที่พูดไหม เดี๋ยวจะหาว่าเลื่อนลอยไม่มีพยานหลักฐาน แต่ ข้อเท็จจริงนั้น เชื่อเขาได้หรือเปล่า ก็คิดเอาเองว่าเป็นอย่างนั้น คืนนี้ผมงดแสดงความคิดเห็นนะครับ กำลังง่วงสมองเบลอ พิมพ์ผิดเดี๋ยวจะเข้าข่ายเป็นลักษณะดิสเครดิต การรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวน เอาไว้วันพุธ ถ้ายังไม่มีใครแย้งว่าเป็นเอกสารปลอม ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังต่อ ใครอยากฟังช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากบอกใครบางคนนะครับ จับโป๊ะพวก สิบแปด มงกุฎมันง่าย ไม่สนใจจับเท็จพวก สิบแปด มงกุฎครอบดาว ทวงคืนความยุติธรรมให้แก่ประชาชนบ้างเหรอ ปลอ สาม สิงหาคม อัยการอย่าเลื่อนนะครับ ลูกทัวร์ไม่อยากรอ ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ